โอเคก็จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการสำรวจดินแดนพิศวงไปทั้งสี่ที่ แล้วก็ที่นี่เราก็จะได้เจอดินแดนพิศวงจุดสุดท้าย ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่แบบประหลาดที่สุดในเกมนี้ แล้วก็เงื่อนไขพิเศษของการเข้าก็คือก็คือเข้าเข้าเข้าดินแดนพิศวงสี่ที่ที่เคยเข้าไปให้ดูแหละ ซึ่งดินแดนแม่งแม่งไม่มีคำบรรยายแบบจริงๆอ่ะแบบโคตรโอ้โหอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยเข้ามาก็สุดๆแหละส่วนไอ้ที่เป็นตัวเลขตอนแรกอะถ้าเกิดรอมารอมาแปลงเป็นตัวอักษรอะมันมันเขียนมันจะเป็นคำว่า The Void หรือว่าที่ว่างเปล่าแหละอุ้ยเหี้ยโอ้โหแต่เพลงแต่เพลงคือแบบเพลงคือแบบโอ้โหโอ้ my god มีการปะทะกันหลายรอบแน่ตรงนี้กูจำได้เลยบอสตรงเนี้ยแม่งดุชิบหายโอเคมาสู้บอสกันเลยไม่มีพูดเข้าคำเพลงอือหือสุดคำใหญ่แล้วดูตรงนี้คือแบบโอ้โหคือเกิดจำจำชื่อ skill ไม่ได้อ่ะคือแตกคือบอกเลยจำชื่อ skill ไม่ได้อ่ะเพราะดูไม่ไม่ดิไม่ดินแดน bug จริงๆอ่ะแบบ bug ไปแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วอันนี้เปลี่ยนเป็นนาตาลีไอ้เหี้ยแม่งเออใช่ปะใช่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 ขั้นตอนแรกต้องอะไรก่อนเสกมโนลิสอันนี้ก่อนเลยเออแล้วก็เออสแกนอ่านี่ตึกนี่น่าจะสแกนเนอร์โอเคใช่ใช่ใช่อืมเออเอออันไหนวะยิ่งแบบพิกเซลยิ่งแบบพิกเซลอันไหนวะแม่งโคตรประหลาดโอ้โห อะไรวะเมื่อกี้ ไม่รู้ไม่รู้ด้วยมันแพ้ธาตุอะไรอ่ะเราต้องโจมตีแค่ธาตุธาตุกายภาพอ่ะ ธาตุกายภาพแบบไม่มีธาตุอ่ะ โอ้โห โปรเทคโปรเทค ทางที่รู้ว่ามันตีจะตายแน่นอน โอ้โหมีลดสถานะซะด้วย นั่นไง ทีจะตายจริงด้วย โอ้โห เออ ค่าชีวิตค่าชีวิต เออ สตาร์โชเวลนั่นอันนี้ไม่มีท่าของมันเอง โอ้โหตีวืด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหฮิวยับเลย ไอ้พวกเนี้ยความแม่นความแม่นหลับล้านอ่ะ คือยังไงหลบหลบไม่พ้นแน่ๆ เออ แต่ก็แตกไอ้เหี้ยไม่น่ารอดหรอก โอ้โห อือหือไปหมด ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ไม่เกี่ยวอะไรขึ้น ทำไมแลนเลือดเพิ่มขนาดนั้น โอ้โหตีไม่เข้า เออ ก็จีจีตอนนี้ ต้องไปเตรียมพร้อมใหม่ก่อน ตัว อืม แตกแน่ ไม่เหลือแน่ โอเคต้องวางแผนสู้บอสใหม่แหละ คือบอสมันแพ้กายภาพแบบกายภาพจ๋าๆเลย แบบไหนพี่พี่กายภาพแบบดีๆมาก อันนี้แหละ นาตาลีกายภาพไม่น่าจะมีอ่ะ มีแต่มีแต่เป็นพลังเวทส่วนใหญ่ เอานี่ไง แลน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  ไม่น่ามีอ่ะไม่น่ามีไอ้ที่มันไม่มีธาตุ เพราะส่วนใหญ่มันมันมีแต่ธาตุทั้งนั้นเลย เคลียร์จะเสร็จไหม มา skill buff damage buff damage buff damage อันนี้ ก็เอา summon ก่อนเลย summon ไม่สำคัญสุดแล้ว ทำแทงทำแทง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 เออโอ้โหแรงชิบหาย เมื่อกี้เมื่อกี้กูทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้โห น่าเสียหาย อืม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 บอส เดี๋ยวฆ่าลูกน้องมันก่อนลูกน้องมันโคตรแรงเลย นาตาลีนาตาลีนาตาลี คืนชีพคืนชีพอันนี้ skill อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แทงหลัง แรงอยู่ อีกแม็กกูโอ้โหเสกมาอีก เออต้องอันติเออ อ่ะ ทางที่รู้ว่าที่รู้ทางที่รู้ว่ากันไม่ได้หรอกแต่แต่ดาดา damage โอ้ my god แม็กกูตายดีกว่า เออ เอาแม็กมาเอาแม็กมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีทีสถานโลกันโอ้โหแตก ไม่น่าเหลือ กาแฟอะไรวะนี่ ก็ นาตาลีนาตาลีนาตาลี อืมมัน อันนี้แหละ คืนชีพยกตี้ เห็นลูกหมอบลูกหมอบมันก็ไปตัวหนึ่ง โอ้โหมอบสถานะยกตี้เลยทีเดียว เออเมื่อ เมื่อกี้มันเมื่อกี้ติดสถานะอยู่เห็นเห็นเห็นไอ้สัส ลองก็ไม่เสียหายใช่ไหม ตีไม่โดนเลย ถ้าเกิดเป็นไปได้มากที่สุดนะให้แม็กอะอันติเรื่อยๆเว้ย ให้แม็กอะอันติใส่บอลเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้ถ้าให้เป็นไปได้มากที่สุดอะ ให้แม็กอันติใส่บอลเรื่อยๆ แล้วก็จับมา ใช่มันจับได้ แม่งจับได้ ขนาดเป็นกรีดอะยังจับได้อะเออ โอ้โห confuse กูก็ต้องไปใส่การการ confuse แล้วมั้งเนี่ย ตาย ตายแน่ไอ้เหี้ยเหลือเหลือสองตัวสองตัวสองพอดี โอ้โห โอ้โห เอ้ยยัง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  ก็นาตาลีนาตาลีนั่นได้ด้วย โนโนเล็ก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  ลองแลกนาล็อกดิ ก็ได้อยู่เลย แต่ตอนนี้เราไม่เรายังไม่รู้เลยว่าบอสมัน เลือดนี่ไงเลือดบอส โอ้โหร้านกูโอ้โห ทำงี้ไปเรื่อยๆทำงี้ไปเรื่อยๆจนกว่า บอสจะตุยคาที่ ไม่ไม่ก็เราเราจับมันได้อะ เออฟาดไปฟาดไป โอ้โห เออไม่เป็นไร อือ confuse เออ ตายดีนะ แล้วก็ คืนชีพคืนชีพ บอสใกล้บอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้วแต่ แต่ตอนนี้แม็กแม็กยังไม่มี ulti ดิ เออว่ะ เออว่าแม็กติด confuse เออว่าแม็กติด confuse อีชิบหายแล้ว ไม่ไม่เป็นไรตอนนี้ตอนนี้ confuse หายแล้ว คืนชีพ อาการหลบต่ำแล้ว เลือดบอสเหลือเท่าไหร่วะ ลัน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  เอาอัน ulti ยัดหน้าบอสก่อนเอา ulti ยัดหน้าลูกน้องมันก่อน โอ้โห เลือดยังเยอะอยู่เลยแต่ว่าช่างเถอะ อีกแล้วเล่น โอ้โหไม่สองตัว เออ เพิ่ม damage น่าสลีตายอย่างวะ น่าตายแล้วมั้ง น่าดีน่ายังไม่ตาย ใช่ยังไม่ตายยังไม่ตาย โจมตีปกติไป โอ้โห โอเคฟื้นคืนชีพไป ฮะ หมายความว่าไงหมายความว่าไงเมื่อกี้ตีไม่เข้า หมายความว่าไงเมื่อกี้ตีโนเรียไม่เข้า อ๋อเมื่อกี้มันตีเท้าสายฟ้าเหรอ เชี่ย เมื่อกี้มันตีเมื่อกี้มันตีเท้าสายฟ้าชัวร์เลย มันเลยตีไม่เข้า เดี๋ยวนะ ท่าคืนชีพอยู่ไหนวะ กูลืมท่าคืนชีพอยู่ไหน อ๋อนี่นี่นี่เมื่อกี้กดผิดแท็บ อันติหน้าบอสต่อ ก็เก้าชีวิตไป เหลือแค่ไม่กี่จิ้มก็ก็เราก็จับจับได้แล้ว อืมอืมอืมอะไรกูไปนี่ มุ่งใคร นั่นไงกูว่าแล้วกูโอ้โหโนเล็กกูต่อ เออตาย เดี๋ยวจับหลังไม่ ไม่กูไม่สู้แล้ว เอ๊ะ แต่กูคิดน่าสั้นไป จับเถอะ เออแล้ว โอ้โห โอ้โหตอนตอนตอนนี้ตัวละครเริ่มพูดปักๆแล้ว สุดสุดลูกน้องก็ ก็ให้ร้านค่าเพราะว่า เมื่อกี้ขาดขาดจะให้มันนั่นเฉยๆนะแม่งตายเลยไอ้เหี้ย สวยสวยต้องจับอีกสวยต้องจับใหม่ก็ ฮะ อ๋อคนละตัวกันเหรอ โอ้โหคนละตัวกันด้วย โอ้โหทำไมต้องใช้วิชากายภาพตี อ่าฮะฮะฮะ เริ่มงงกับพวกมึงแล้ว โอ้โหหลบอย่าง เฮียแม่งดีเดียพิศวง ตีเออตีตีตีไม่ให้โดน ไอ้อันนี้เพียซี่หน้าแม่นอยู่ เออ ชนะสักที โอ้โห ไอ้เฮียได้เวลอย่างเยอะเลย ไม่แปลกอะ โอ้โห สายยกให้ฉากนี้เป็นฉากฉากที่หลอนสุดแหละเกมเนี้ย เออเดี๋ยว เออ เอาไงดี ย้อนกลับไปนิดนึง ได้ไหมได้ไหม ได้ว่ะ <laughs> ได้ว่ะเหี้ย จับได้โอ้โห ไอ้เหี้ย จับได้ด้วย ไอ้เหี้ยมึงจับบั๊กอะเออ ใช่สักที คำชาใหม่แต่เราไม่รู้คืออะไร ไอ้กระดาษใหม่แต่เราไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เดี๋ยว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  อ่าฮันแน่ กูว่ามีอะไรแปลกๆจำได้ว่าเคยมีของลับอยู่ โอเคไม่มีแล้ว เป็นเบที่นี่เรียบร้อยแล้วโอเค อี พี นี้ก็มีแค่นี้แหละ อืม ก็ อันนี้น่าจะเป็นบอสที่ยากที่สุดในเกมนี้แหละ